กล้ามใหญ่แปลว่าเราสุขภาพดีหรือเปล่า พวกนักเพาะกายอ่ะคนที่ดังๆล่าสุดก็แซมซูลิกอายุ 22 เอง แล้วก็พอใช้ยาปุ๊บโอ้โหกล้ามใหญ่ตัวใหญ่มากเลย แล้วเขามาทำคอนเทนต์นะโอ้โหมีคนติดตามเยอะเลย ล่าสุดเห็นว่าเหมือนจะมีโรคหัวใจกำเริบ heart attack คนหนึ่งที่ดังเหมือนกัน คนนั้นอยู่ที่ไทย อันนี้เคยเจอส่วนตัวก็คือโจเอสเตติก ก็อายุ 20 ปลายๆเอง โหกล้ามดีหุ่นดีมากเลย แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตด้วยลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็ยังมีข่าวอีกหลายๆคนเนาะที่แบบเคยเห็นพวกนักเพาะกายคนเล่นกล้ามที่แบบ เห็นว่ามีหัวใจโตหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องมาเล่าเรื่องเนี้ยก็คือจะบอกว่าถ้าสมมุติคุณเป็นคนที่ คนปกติไปออกกำลังกาย มีกล้าม หุ่นดีขึ้นแข็งแรงขึ้น อันเนี้ยคือดีต่อสุขภาพถูกต้อง แต่ถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้น แล้วคุณแบบ ไปฉีดยาฉีดสเตียรอยด์ใช้เยอะๆ สูงๆ เพื่อที่คุณจะกล้ามใหญ่เท่ากับพวก fitness influencer หรือนักเพาะกายพวกนั้นนะ อันเนี้ย คือการที่คุณใช้ยามหาศาล ปริมาณเยอะๆ ระดับ Testosterone ระดับฮอร์โมนในเลือดคุณเนี่ยมันก็จะสูงมากเลย จนแบบ break limit ไปแล้วอะหุ่นที่คุณได้มันก็จะโห มากกว่าคนปกติเยอะ แต่ไอ้ที่คุณทำนั้นไปอะ มันไม่ใช่สุขภาพดีนะ เพราะทั้งตับไตหัวใจคุณอะทำงานหนักหมดเลย ฉะนั้นแยกให้ออกด้วยว่าอันไหนคือ แค่หุ่นดีกับอันไหนคือสุขภาพดี เพราะมันไม่เหมือนกันนะ